Audio Jungle. Audio Jungle.
พลตรีวิชิตวงศ์สังผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพันโทจักรพลเนกวีระผู้บังคับกองพันทหารช่างที่แปดกองพลทหารม้าที่หนึ่งนางปิ่นทิราเก่งการพาณิชย์นายอำเภอหล่มเก่าได้ร่วมกันตรวจเยี่ยมพร้อมทั้งให้กำลังใจในการทำงานของกองพันทหารช่างที่แปดในการปรับปรุงและสร้างเส้นทางสายเหมืองแบ่งถึงภูทับเบิกตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยที่พลตรีวิชิตวงศ์สังผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวว่าเดิมนั้นเส้นทางดังกล่าวมีระยะทางประมาณแปดกิโลเมตรเป็นเส้นทางที่คนในพื้นที่ใช้เดินทางระหว่างภูทับเบิกกับอำเภอหล่มเก่าแต่มีสภาพที่ลาดชันคับแคบและอันตรายแต่ต่อมาเส้นทางหลักที่ขึ้นภูทับเบิกได้เกิดการทรุดตัวและกำลังอยู่ในช่วงของการประสานงานด้านงบประมาณทหารจากกองพันทหารช่างที่แปดกองพลทหารม้าที่หนึ่งได้รับมอบหมายให้มาซ่อมแซมถนนเส้นเดิมให้เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้สัญจรได้อย่างสะดวกซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินงานและคาดว่าจะแล้วเสร็จตามกำหนดเวลารวมทั้งจะส่งมอบให้กับจังหวัดเป็นผู้ดูแลและบำรุงรักษาต่อไปผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งเปิดเผยต่อว่าหากเส้นทางนี้เสร็จแล้วจะสามารถย่นระยะเวลาในการเดินทางเป็นอย่างมากเพราะมีระยะทางเพียงแค่แปดกิโลเมตรเท่านั้นเทียบกับเส้นทางหลักที่มีระยะทางกว่ายี่สิบกิโลเมตรและเป็นทางที่ลาดชันซึ่งจะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วและหลังจากส่งมอบแล้วทางกองพลทหารม้าที่หนึ่งโดยกองพันทหารช่างที่แปดได้เตรียมเสนอโครงการที่จะเข้าดำเนินการสร้างถนนให้กับพี่น้องชาวบ้านนาสะอุ้งซึ่งมีพื้นที่ติดต่อกับภูทับเบิกแต่ยังไม่มีถนนสำหรับใช้เดินทางแต่ทั้งนี้โครงการดังกล่าวอยู่ในระหว่างการจัดทำแผนและเสนอของงบประมาณต่อไป
ก็เนื่องจากเส้นทาง ขึ้นภูทับเบิกนะครับเส้นเก่านะครับมีการชำรุดนะครับมีการชำรุดเนื่องจากว่าฝนตกหนักในในห้วงปีหกหนึ่งที่ผ่านมานะครับนะทาง จังหวัดเองก็ก็มีความต้องการที่อยากจะได้เส้นทางนะครับซึ่งเป็นทางลัดขึ้นที่ภูทับเบิกนะครับก็มีนะเส้นทางเดิมอยู่แล้วนะครับที่บ้านเหมืองแบ่งนะครับมามาที่ภูทับเบิกนะครับก็เลยอ่า ก็เลยมอบนะครับมอบมอบให้กับทางกองพลทหารม้าที่หนึ่งเราได้มาดำเนินการนะจัดสร้างนะครับซึ่งกองพลทหารม้าที่หนึ่งก็ได้มอบหมายให้ทางกองพันทหารช่างที่แปดนะครับมาดำเนินการครับ
ครับ อ่าคาดว่าผู้ที่จะได้รับประโยชน์ในการสัญจรตรงนี้นะครับ จะมีอ่าประโยชน์ในการสัญจรยังไงบ้างครับ
นะก็ จะ ผู้ที่ได้รับประโยชน์นี่ก็คือ ชาวบ้านนะครับในในภูทับเบิกนะครับในภูทับเบิกนี่ประมาณห้าร้อยครอบครัวด้วยกันนะครับซึ่งซึ่งจะ ย่นระยะนะย่นระยะจากที่เส้นทางเดิมนะครับระยะทางประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับมาตรงนี้ประมาณสักแปด แปด แปด แปดถึงเก้ากิโลเท่านั้นนะครับก็ก็จะ เดินทางเข้าไปในเมืองได้อย่างสะดวกที่สุดนะครับ
ครับ หลังจากเสร็จสิ้นเส้นทางในการทำตรงนี้แล้วนะครับ การส่งมอบนะครับ จะส่งมอบให้กับหน่วยงานใดบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากที่เสร็จงานตรงนี้ภารกิจของกองพลทหารม้าที่หนึ่งโดยทหารช่างที่แปดจะไปทำเส้นทางณจุดไหนต่อครับ
นะหลังหลังจากที่เราเรามอบเส้นทางนี้นะครับให้กับทาง จังหวัดนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ไปแล้วนะครับเราก็จะไปดำเนินการตอนนี้เป็นแผนเฉยๆนะครับเป็นแผนเฉยๆนะครับมีแผนที่จะดำเนินการจัดสร้างถนนนะสายภูทับเบิกบ้านนาสะอุ้งนะครับซึ่งซึ่งจะ เปิดเส้นทางให้กับชาวบ้านนะครับซึ่งซึ่งเขาไม่มีเส้นทางนะครับในการเข้าออกนะครับ
ครับ